สวัสดีครับทุกคน มากันแล้วนะครับ มากันแล้วครับ วัวชนบังจีดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้หลงจูนะครับ ไอ้หลงจู ลูกไอ้ลาย หลานไอ้มาในนะครับ หลานไอ้มาใน เป็นวัวชนหมู่บ้านนะครับ แต่ก่อนนะครับ ไอ้มาใน ตอนนี้ก็เกษียณแล้วนะครับ ไอ้มาใน ก็นี่ครับ นี่คือหลานมันครับ ลูกของไอ้ลายนะครับ ลูกของไอ้ลาย นี่นะครับ มาแลกันแก่ๆ นะครับ นี่นะครับ ลูกหลานไอ้มาในครับ หลานลูกไอ้ลายนะครับ ใต้ลายลูกไอ้มาในนะครับ นี่นะครับ มากันแล้วนะครับ วินตึงมุกแล้วครับ <laughs> ด้วย ได้เตะได้งัวมา นี่นะครับ พุงกางเลยครับ พุงกาง นี่นะครับ มากันแล้วนะครับ ไอ้หลงจูนะครับ หลงจู นี่นะครับ ต้องได้นะครับ จับวัวได้นะครับ เล่นตลก นี่ ทำงานเลยครับ ย้อนแสงมาไม่รู้นะครับ ขอโทษ ต้องขออภัยกันนะครับ นี่นะครับ วินตึงมุกเลยนะครับ จำไม่รู้ไปไหนนะครับ ผมให้เด็กชายคุยแลนะครับ ตัวนี้ให้เด็กชายคุยแลนะครับ บังจีดให้เด็กชายคุยแลให้อยู่ นี่นะครับ วัวชนพันธุ์ดุนะครับ วัวชนพันธุ์ดุ นี่นะครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ มากันแล้วครับ มากันแล้ว เด็กชายคุยไม่อยู่นะครับ วันนี้เด็กชายคุยไม่อยู่ เด็กชายคุยไปร้านนะครับ ไปอยู่ร้านวันนี้ นี่นะครับ ลูกไอ้ลายนะครับ ลูกไอ้ลาย นี่นะครับ สวยนะครับ วงเขาสวยนะครับ นี่ครับ แลกันแก่ๆ นะครับ แลกันแก่ๆ ไม่เคยครับ ตัวนี้ครับ ต้องได้นะครับ ต้องได้ จับเขาได้ นี่นะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่ชน นี่ แลกันแล้วนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ไม่ได้แลไอ้หลงจูนะครับ รับมาแลกันอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ ของเด็กชายบังจีดนะครับ วัวนี้ไม่พร้อมชนบอลทีนะครับ แต่ว่าปีหน้านะว่าพร้อมนะครับ แต่ว่าลองซ้อมได้นะครับ ลองซ้อมได้นะครับ วัวไม่ใหญ่แต่ละทีนะครับ นี่นะครับ ไม่พร้อมชนบอลทีนะครับ ยัง ถ้าเป็นคนก็ 20 กว่านะครับ นี่ จูบงดำนะครับ นี่ นี่คุณนะครับ จับได้นะครับ เชื่อง เชื่องครับ คนนั้นตลกตีกันนะ แปะ นี่ ไอ้หลงจูนะครับ ไอ้หลงจูครับ หลานไอ้มาในนะครับ ลูกไอ้ไล่นะครับ ลูกไอ้ไล่ นี่นะครับ วินถึงมูกแล้วนะครับ บังควีไม่รู้ไปไหนนะครับ วันนี้เด็กชายบังควี สงสัยจะไปชนน้ำแล้วนะครับ เผลอไม่ได้นะครับ เด็กชายควีนะครับ เผลอแล้วเป็นเรื่องนะครับ เอาไปชนน้ำแล้วนะบังควีนะครับ นี่นะครับ ปล่อยให้วัวกินใบยางแห้งแล้วนะครับ บังควี นะครับ มาแลกันแล้วนะครับ ไอ้หลงจูนะครับ หลงจูตัวนี้นะครับ เม้นได้นะครับ เม้นได้ เม้นมาแหลงกันได้ เม้นพูดคุยกันได้นะครับ เม้นได้ เม้นมาติชมกันได้นะครับ ติได้นะครับ ได้ปรับปรุงนะครับ นี่นะครับ วัวชนพันธุ์ดุนะครับ ไอ้หลงจูนะ หลงจู แลกันแล้วนะครับ แลกันแล้ว ไม่ต้องแลยาวๆ นะครับ แลสักคืบพอนะครับ <laughs> ไม่ต้องแลยาวๆ นี่นะครับ นี่ กินใบยางแห้งแล้วนะครับ บังควีไม่ตัดหญ้าเลยนะครับ บังควีว่างแต่ไปชนน้ำอยู่นะครับ ได้เรื่องเลยบังควีนี่ นี่วินถึงมูกแล้วนะครับ วินถึงมูกแล้ว ไอ้หลงจู นี่นะครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ แลหลงจูนะครับ มาแลกันให้เต็มๆ วันนี้แลกันแล้วครับ แลกันสักคืบพอนะครับ ไม่ต้องแลยาวๆ นี่นะครับ วัวชนของบังจีดนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ไม่พร้อมชนบอลทีนะครับ ไม่พร้อมชนบอลที ถ้าชนลูกบอลนั้นได้นะครับ แต่ว่าชนในบ่อนไม่ได้ทีนะครับ วัว 2-3 ปีเลยนะครับ ถ้าซ้อมได้นะครับ ซ้อมฝึกกับใครมีสถานีมาฝึกได้นะครับ วัวพันธุ์ดุนะครับ รุ่นนี้ไม่ถึงกับพันนะครับ พันเหลือไปแล้วนะครับ พันเหลือไปแล้ว พันเกินนะครับ นี่ กินดินแล้วนะครับ กินดินแล้ว เด็กชายควีไม่ตัดหญ้าเลยนะครับ เด็กชายควีนี่ นี่ นี่ ตลกได้นะครับ นี่ อย่างสุดนะครับ อย่างเฟี้ยว ลาวไอ้หลงจูนะครับ ไอ้หลงจู เอานะครับ เราไม่ต้องแลกันยาวๆ แลสักคืบพอนะครับ เหมือนกับลูกไก่ นี่ แลลูกไก่นะ นี่ แลหน้าครับ แลหน้าพอครับ ช่องลูกไก่มัน นี่ เอานะครับ เราไม่ต้องแลยาวๆ นะครับ แลกันพอเป็นพิธีพอนะครับ แลพอเป็นพิธี แลยาวๆ เดี๋ยวเบื่อนะครับ เดี๋ยวเอือน เหมือนกินเรียน น้ำเตะเรียนนะครับ ไม่ต้องกินมากๆ กินมากๆ มันเอือนนะครับ กินอิดๆ หรอยครับ อย่ากินเลยนะครับ กินอิดๆ นี่เหมือนนะครับ ถ้าแลยาวๆ แรงมันเอือนนะครับ เอานะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่วัวกันนะครับ <laughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นกำลังใจให้ตากล้องก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้แม่วัวพอนะครับ มาแลกันหลาวนะครับ นี่นะครับ บังหลงจูนะครับ บังหลงจู เอานะครับ เม่นได้ เม่นได้นะครับ เม่นได้ เอานะครับ ช่วยติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ติดตามทีนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่วัวกันนะ แม่วัวกันหลาว เอานะครับ มาผัดล้อใส่แม่วัวหลาวครับวันนี้ เอานะครับ เดี๋ยวก่อนมาแลกันหลาววันหลังนะครับ นี่เรามาแลกันพอเป็นพิธีพอนะครับ เอานะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ